สวัสดีครับ วันนี้นะครับม้าตัวปลอมมาเจอกับม้าตัวจริงนะครับ ดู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 นี่ม้าตัวปลอมมาเจอกับม้าตัวจริง
ชอบใครนะพี่
ตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหมสวัสดีครับ ว่าไงครับม้า คุยกันหน่อยสิครับ เหงาใช่ไหมหนูเหงาเหรอลูกไม่มีเพื่อนใช่ไหมอ่านี่นี่นี่เพื่อนนี่เห็นไหมเห็นเพื่อนยังอ่านี่นี่นี่เป็นลูกม้าตัวเล็กน่ารักครับ เห็นไหมลูกม้าตัวเล็กอ้าวเราไปดูตัวอื่นๆกันดีกว่านี่มาดูตัวอื่นๆนี่วันนี้เรามาดูม้ากินอาหารกันนะครับ กินหญ้าอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาม้าวิ่งหน่อยอืมอืมม้ากินหญ้าแล้วทีนี้ม้าก็ต้องวิ่งเอาละครับโอ้โหเขาจำกันได้แน่นอนเลยดูสิเอาไปไปให้เขาวิ่งไปหาเพื่อนๆเขาโอ้เขาดมกันใหญ่เลยนะครับดูสิอ่าโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย